มี่ ไปไหนอะ ไหน บอกว่าอันนี้ไปไหนคะ ฮะ ไปไหน หนูไปไหน
ไหน
หนูจะไปไหน
บื้อนะ
บึ้นบึ้นด้วย อ่ะใส่แว่นก่อนใส่แว่นอ่ะไปเดินเที่ยวก่อนไปเดินเที่ยวก่อนใส่แว่น
เฮ้ยหนูอ่ะ
ไปไหนอะคะเดี๋ยวรถร้องนะ ไปไป
หนู
เบบี
ผี
เออเบบี เบบีนอนไปอ่ะไปไปไป อ่ะไปเดินเปิดประตูไปเลย ค่อยๆเดินอ่ะ ไปสิ อ่ะเปิดถูกไหม ต้องเดินดึงเข้ามาดึงเข้ามาลูกให้ดึงออกดึงเข้าเออระวังขา
นี่อ่ะ
ไปไปเออก็นั่นแหละระวังไงคะระวัง อ่ะไปสิไปสิเออ ก็เดี๋ยวแม่เดินตามไปไปสิอ่ะไปไปไป โอ้ยระวังเออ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  ข้ามดีๆเออ แดดวะลูก
บัว
ระวังนะคะ รถเปล่ามีรถไหม ไปไหน
มี
หนูจะไปไหน หยุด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 วันนี้รถเยอะเขาขึ้นบ้านใหม่
บายค่ะ
บาย บาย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 รถนะลูก บายบายรถเหรอโอ้บายบาย บายบาย <laughs> เธอนี่ เธอนี่ <laughs> ไปไหนไม่ไปไม่ไปไม่ข้ามไม่ต้องข้ามรถมาเยอะลูก
หมดแล้ว
เออหมดแล้วหมดแล้วแล้วข้ามไปไหนเนี่ยมันมีรถอยู่ลูกนั้นรถเต็มซอยเลย น่ะเห็นไหมเห็นไหมรถมาเรื่อยๆแล้วเห็นไหม น่ะรถมาเรื่อยๆไปเข้าไปในซอยเข้าไปในซอย เออ เออไม่ต้องออกมาลูกเดี๋ยวรถเขาก็ผ่านหนูก็โบกมือบายบายเอาน่ะ นะ
ดูวาง
นู่นนู่นมาแล้ว <laughs>
รถ
เออพอแล้วไม่ไป